สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง พี ซี เอ็กซ์ Touring Thailand นะครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาดู หมายใหม่นะฮะ แต่จริงๆแล้วมันเป็นหมายเก่านะ เป็นหมายแรกๆเลยนะครับ ตั้งแต่เราเริ่มยิงปลานะครับ หมายนี้ ก็ หมายนี้เราปล่อยทิ้งไว้หลายเดือนแล้วนะครับ ไม่ได้มายิงเลยนะฮะ วันนี้เดี๋ยวก็มาลองเทส ปลาในหมายหน่อยนะครับ ว่า เป็นยังไงบ้างครับ สภาพ ตัวปลาอะไรประมาณเนี้ย มันจะพอใช้ได้พอจะยิงได้หรือยังนะฮะ ตอนนี้ก็พอมี เห็นปลานิลนะฮะ ลอยอยู่นะครับ สองสามตัวนะฮะ ก็ไม่ใหญ่มากอันนี้เรายังไม่ได้ ทำ ที่สำหรับ เป็นห้างนั่ง ยิงนะฮะ ปีนต้นมะม่วงแล้วกิ่งก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ เดี๋ยวจะลอง เทสปลาขึ้นมาดูนะฮะว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ พอใช้ได้ไหมนะฮะ เนี่ยเมื่อกี้ลอยหัวดีๆเขาบอก จะยิงปุ๊บลงเลยนะครับ เห็นมีรอยอยู่ ไม่กี่ตัวนะฮะ สภาพน้ำในหมายก็ ค่อนข้างขุ่นนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้มันเป็นหมายที่แบบ ไม่ค่อยมีน้ำลงมาถ่ายเทเท่าไหร่นะ น้ำก็จะ สู้พวกหมายคลองข้างนอกไม่ได้นะครับ น้ำก็จะรู้สึกขุ่นๆดำๆนิดนึงนะฮะ ตัวปลาก็ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องลองยิงขึ้นมาดูครับ บางทีดูในน้ำมันอาจจะ หลอกตานะฮะ มีขึ้นอยู่ใน พุ่มไม้รกๆนะฮะ นั้นเราจะยังไม่ยิงนะครับ ยิงแล้วมัน เดี๋ยวลูกมันติดนะครับ เดี๋ยวจะรอโผล่ออกมาตรงโล่งๆนะฮะ ลองยิงถึงโล่งๆดูนะครับ เรียบร้อยครับ เหมือนตัวไม่ใหญ่นะแต่แรง ดีจังเลยนะครับ หมายใหม่ๆก็จะยิงง่ายหน่อยนะฮะ มาลองดูไซส์ปลานะ ปลาก็ไซส์ ประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ไม่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะฮะ เนื้อแน่นมากเลยนะครับปลา นี่จับดูนี่แน่นตึ๊บเลยนะครับมีแต่เนื้อเลยนะฮะเนี่ย ก็ หมายนี้เราคงจะยัง เก็บไว้ก่อนนะฮะยังไม่ไม่ยิงนะฮะช่วงนี้เพราะว่าปลาไซส์มันยังไม่ใหญ่มากนะครับอันนี้ก็ยิง test ให้เพื่อนๆดูนะครับ ก็ปลามันตัวก็ประมาณนี้นะฮะ ที่เห็นรอยส่วนใหญ่ก็จะเป็นไซส์นี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ เดี๋ยวเราหายิงหมายคลองข้างนอกไปก่อนแล้วกันพวกนั้นปลาจะไซส์ใหญ่หน่อยนะครับ ตรงนี้มีรอยตัวพอใหญ่หน่อยแต่ก็ไม่ ไม่ใหญ่กว่ากันเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไว้ สักพักไว้วันหลังค่อยมายิงแล้วกันนะให้มันใหญ่ กว่านี้สักหน่อยนะฮะวันนี้ก็คงจะ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเราด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไป ทำอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสวัสดีครับ